สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องไส้เผือกนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเผือกราคาแรงมากนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้ทำ แล้วก็ไส้เผือกจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเก็บไม่ได้นานนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากการปอกเปลือกนะคะ แล้วก็นำไปล้าง หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก เพื่อที่จะเวลาต้มจะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้เวลานาน ตัวนี้เราต้มในหม้อกวนเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อความสะดวกนะ ต้มเสร็จแล้วก็กวนต่อได้เลย คลิปนี้ก็จะตัดเสียงต้นฉบับออกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าช่วงที่ทำลูกสาวเปิดเพลงเสียงดังมากนะคะ เดี๋ยวโดนติดลิขสิทธิ์เนาะ เติมน้ำเข้าไปนะคะ พอประมาณ แล้วก็เปิดไฟใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ แต่เครื่องกวนเครื่องนี้ของดามันไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ต้องคอยช้อนฟองออกด้วย เห็นว่าไฟไม่ค่อยแรงนะ เดือดเบาๆ จริงๆใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เร็วขึ้น เพราะยังไงเราก็ต้มให้เพื่อต้องการให้มันเละอยู่แล้ว ก็ปกติก็จะมาต้มหม้อนอกนะคะ แต่ถ้าเป็น มันต้องใช้กระทะใบใหญ่ หม้อใบใหญ่ ก็เลยสะดวกต้มกับหม้อกวนเลย นี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็เปิดเครื่องกวนให้มันคนนิดนึง ต้มไปจนสุกอะค่ะ สุกเละไปเลยค่ะ แล้วก็กวนต่อได้เลย แต่ในคลิปนี้จะไม่เห็นการใส่น้ำตาล ใส่น้ำมัน ใส่เครื่องผสมนะคะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายไม่ติดเนาะ มีปัญหานิดหน่อย ทีนี้ก็ใช้วิธีบอกแล้วกันนะคะ สูตร ก็เผือก10โล เผือก10โลมันก็แล้วแต่ว่าเราได้เนื้อมามากมาน้อยเนาะ ก็จะใส่น้ำตาลอยู่ประมาณเกือบๆ2โลนะคะ โล8ขีดถึง2โล อยู่ประมาณนี้ลองชิมดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่ายังหวานไม่พอก็เติม แต่สูตรของดาดาจะใช้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำมันไปประมาณถ้วย กว่าๆนะคะ เกือบๆ2ถ้วยนั่นแหละ ใส่ไปเลย ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็อยากให้ส่วนผสมนุ่ม อีกนิดนึงก็ใส่แป้งข้าวเหนียวคั่วสุก ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ประมาณ 100 กรัม แต่ในคลิปนี้วันนี้ที่ทำไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าแป้งไม่มีก็ไม่ใส่ ก็จะได้เนื้อเผือกล้วนๆนะคะ อร่อยมาก น้ำตาลที่ใช้นะคะ ก็จะเหมือนใส่ กวนไส้ถั่ว น้ำตาลทรายแดงครึ่งหนึ่ง น้ำตาลทรายขาวครึ่งหนึ่งนะ รสชาติก็จะกลมกล่อมพอดี กวนจนได้เนื้อสัมผัสประมาณนี้นะคะ คือใช้ไม้พายตักดูมันไม่ติดไม้นะคะ ใช้มือจับดู ปั้นดูก็ไม่ติดมือนะคะ นั่นก็คือเขาเซตตัวเรียบร้อยก็ใช้อยู่ประมาณนี้ เพราะถ้าแห้งเกินไปกว่านี้ มันก็จะ เวลามันเย็นตัวลงมันก็จะแข็งแข็งโป๊กปลาหัวหมาแตกได้เลยนะ อันนี้ก็มาขึ้นรูป เวลาทำแป้งตีแป้งที่จะใช้ห่อขนมเปี๊ยะไส้เผือกนะคะ ก็ใช้งาดำคั่วสุกนะ ผสมเข้าไปใน ส่วนผสมของแป้งในนะคะ ใช้สีผสมอาหารสีม่วงนะคะ เหยาะเข้าไปนิดหน่อยกับแป้งในเนาะ แค่นั้นพอ คือไม่ต้องเล่นสีจัดมาก เพราะถ้ามันสีจัดอ่ะ มันจะดูไม่น่าทาน อย่างภาพนี้เป็นต้นนะคะ ใช้สีม่วงเยอะไปหน่อยเนาะ สีควรจะอยู่กลางๆประมาณนี้นะคะ ใช้สีผสมอาหารผสมเฉพาะแป้งในก็พอนะคะ แล้วก็ใช้งาดำคั่วสุกผสมลงไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็จะสวยงามแบบนี้เอง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ